จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปีศาจล้างแค้นมนุษย์ สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Traveler ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในคืนคริสต์มาสอีฟมันเป็นวันที่พายุได้โหมกระหน่ำตลอดทั้งคืน และที่สถานีตำรวจก็มีเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่แค่เพียงไม่กี่คน ประกอบไปด้วยรอยชายวัยกลางคนที่มักจะถูกเพื่อนร่วมงานแกล้งฮอกินหัวโจกประจำสถานีที่มักจะมีเรื่องอยู่บ่อยๆ จนเจ้าหน้าที่พายที่เป็นรองนายอำเภอต้องคอยเข้ามาห้ามปราม และที่ด้านในก็มีเจนเจ้าหน้าที่สาวสวยที่แอบกุกกิ๊กอยู่กับโทบี้หนุ่มบ้านรวยที่เป็นถึงน้องชายผู้กำกับรวมทั้งนักสืบแบ็คที่นั่งเครียดอยู่ในห้องทำงานเพราะเมื่อหลายปีก่อนลูกสาวของเขาได้ถูกลักพาตัวไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสหรือความคืบหน้าใดๆซึ่งมันก็เป็นการหยามเกียรตินักสืบที่เคยปิดคดีดังๆมาแล้วหลายคดีแต่กลับตามหาคนร้ายที่จับลูกสาวของตัวเองไปไม่ได้และด้วยพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้โทรศัพท์ทั่วทั้งเมืองไม่สามารถใช้การได้ชั่วคราวทันใดนั้นชายลึกลับคนหนึ่งก็เดินเข้ามาข้างในสถานีพร้อมพูดกับรอยที่เป็นแผนกต้อนรับว่าผมมีอะไรจะสารภาพผมเพิ่งสังหารคนไปถึง6คนในคืนนี้ซึ่งคำสารภาพนั้นมันก็ทำให้รอยถึงกับกลัวเขาร้องตะโกนเรียกเพื่อนร่วมงานจนทุกคนต้องรีบออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนักสืบแบ็คเลยสั่งให้เจ้าหน้าที่คุมตัวชายลึกลับเข้าไปในห้องสอบสวนก่อนที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนจะแวะเข้ามาเพื่อแจ้งว่าเกิดเหตุดินถล่มที่ถนนสายหลักและทำให้เมืองนี้ไม่สามารถเข้าออกได้จนกว่าจะถึงตอนเช้าหลังแจ้งเสร็จเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนก็ขอตัวกลับไปในจุดเกิดเหตุเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยในห้องสอบสวนเจ้าหน้าที่ฮอกินก็พยายามจะยั่วประสาทชายลึกลับแต่เขากลับมีท่าทีที่นิ่งเฉยและพูดกลับไปว่าแววตาของแกมันเต็มไปด้วยความกลัวสมัยเรียน high school แกเคยถูกแกล้งต่อหน้าผู้หญิงที่แอบชอบและทำให้เธอปฏิเสธความรักจนขายขี้หน้าคนทั้งโรงเรียนซึ่งมันก็ทำให้ฮอกินถึงกับหัวเสียเพราะทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริงก่อนที่นักสืบแบ็กจะตามเข้ามาและเริ่มถามข้อมูลส่วนตัวของชายลึกลับเพื่อเอาไปทำสำนวนแต่เมื่อถามชื่อเขาก็เอาแต่เงียบและตอบแค่ว่าผมสังหารไป6คนจริงๆนักสืบแบ็กเลยสั่งให้เอาตัวชายลึกลับไปถ่ายรูปและพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อเช็คประวัติตามขั้นตอนซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองเจนและโทบี้ทั้งสองก็แอบมาสวีทกันสองคนก่อนที่เจนจะเหลือบไปเห็นเงาสีดำของชายลึกลับที่มองดูอยู่แต่เมื่อเรียกให้โทบี้หันไปดูเงาสีดำนั้นก็หายไปซึ่งมันก็ทำให้เธอกลัวเป็นอย่างมากและขอตัวกลับเข้าไปในห้องกลับมาที่ฮอกินขณะที่เขากำลังถ่ายภาพเพื่อทำประวัติให้กับชายลึกลับจู่ๆภาพในเฟรมมันก็มีเลือดไหลออกมาซึ่งมันก็เป็นแค่เพียงภาพหลอนเท่านั้นเพราะชายลึกลับยังคงดูเป็นปกติดีก่อนที่เจ้าหน้าที่พายจะเข้ามาพิมพ์ลายนิ้วมือและพบว่า ชายลึกลับคนนี้ไม่มีลายนิ้วมือปรากฏขึ้นไม่ว่าจะในกระดาษหรือที่นิ้วมือของเขาก็ตามทั้งสองที่เริ่มกลัวเลยเรียกให้ลอยมาพาตัวชายลึกลับฝากเข้าห้องขังและลอยก็เอาเขามาไว้ที่ห้องหมายเลข4ก่อนที่จะรีบเดินหนีไปเพราะรู้สึกกลัวไม่แพ้กันในตอนนั้นเองจู่ๆชายลึกลับก็เริ่มผิวปากเป็นทำนองเพลงที่ฟังและชวนขนหัวลุกลอยที่เดินออกมาได้ไม่ไกลเลยหันกลับไปดูและได้พบเข้ากับชายลึกลับที่ปรากฏตัวขึ้นแต่เมื่อเขาตั้งสติได้ชายลึกลับก็ได้หายไปเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ในห้องและหันมาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมลอยที่ได้ยินแบบนั้นก็กลัวจนรีบวิ่งหนีไปส่วนพายและฮอกินทั้งสองได้เอาลายนิ้วมือมาให้นักสืบแบ็กซึ่งมันก็ใช้เช็คประวัติไม่ได้เพราะมันไม่มีลายนิ้วมืออยู่เลยนักสืบแบ็กเลยสันนิษฐานว่าชายลึกลับเขาอาจจะพยายามปกปิดตัวเองแต่วันพรุ่งนี้เขาจะส่งรูปไปให้กรมการปกครองเพื่อขอชื่อของชายลึกลับให้ได้แต่มันก็ติดอยู่ตรงที่ว่ารูปที่ถ่ายได้มานั้นมันกลับมีแค่เสื้อและไม่มีใบหน้าของชายลึกลับอยู่เลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากและทำให้ทุกคนยิ่งกลัวเข้าไปกันใหญ่และในตอนที่ฮอกินอยู่คนเดียวเขาก็ได้ยินเสียงผิวปากที่ดังมาจากห้องขังด้วยหน้าที่เขาเลยจำใจต้องเข้าไปดูและสั่งให้ชายลึกลับหุบปากได้แล้วแต่ชายลึกลับกลับตอบว่าเพลงที่เขาผิวปากมันเป็นของโมซาร์ทที่ใช้เปิดในพิธีไว้อาลัยและถามฮอกินกลับไปว่าแล้วนายคิดว่าที่นี่มันเหมาะสำหรับการไว้อาลัยไหมทำเอาฮอกินถึงกับขนหัวลุกและรีบเดินหนีไปต่อมานักสืบแบ็กก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปพาตัวชายลึกลับมาสอบปากคำอีกครั้งฮอกินที่ได้ยินเลยรีบขอตัวออกไปสูดอากาศข้างนอกและโยนให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นซะอย่างนั้นพายและโทบี้จึงเดินมาที่ห้องขังหมายเลข4แต่ก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นทันใดนั้นเสียงชายลึกลับก็ดังขึ้นและมันก็ดังมาจากห้องหมายเลข3พวกเขาเลยปลอบใจกันว่าฮอกินอาจจะจำห้องผิดและรีบพาตัวชายลึกลับไปให้นักสืบแบ็กสอบปากคำส่วนฮอกินที่อยู่ข้างนอกคนเดียวเขาก็คิดถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนในตอนนั้นนักสืบแบ็กได้ตามหาตัวผู้ต้องสงสัยที่ลักพาตัวลูกสาวของเขามาได้มันเป็นชายเร่ร่อนที่เอาแต่พูดว่าผมไม่ได้ทำแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ไม่มีใครสนใจพวกเขาช่วยกันค้นหาความจริงแต่ทุกอย่างมันก็เลยเถิดไปไกลจนทำให้ถึงแก่ชีวิตกลับมาที่ปัจจุบันพายได้ออกมาคุยกับฮอกินข้างนอกเขาบอกว่านี่มันอาจจะเป็นคืนไถ่บาปก็ได้เพราะทุกคนที่ลงมือกับชายเร่ร่อนวันนั้นดันมาอยู่พร้อมหน้ากันในคืนนี้แต่พายก็บอกว่ามันไร้สาระและรีบไปทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วฮอกินจึงต้องเดินเข้าไปตรวจความเรียบร้อยตามจุดต่างๆในห้องขังซึ่งเป็นเวลาเดียวที่ชายลึกลับกำลังถูกนักสืบแบ็กสอบปากคำว่าจัดการเหยื่อรายแรกยังไง เขาสารภาพความจริงและเล่าขั้นตอนที่ใช้ทั้งหมดทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของฮอว์กินก็ดังขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจึงรีบตามไปดูก่อนที่จะพบว่าเขาถูกจัดการไปเสียแล้วนักสืบแบ็คได้ถามกับชายเร่ร่อนว่าแกทำแบบนั้นได้ยังไงทำไมฮอว์กินถึงมีสภาพเดียวกันกับเหยื่อที่แกเล่าแต่ชายลึกลับก็ไม่ได้ตอบอะไรออกมาแม้แต่อย่างเดียวพวกเขาเลยคาดเดาสถานการณ์ว่าอาจจะมีคนร้ายที่แอบบุกเข้ามาก็เป็นได้ลอยและพายเลยออกไปสำรวจดูรอบๆแต่ทว่าในตอนนั้นเองแมวตัวหนึ่งก็กระโดดลงมาเกาะที่หัวของเขาและทำให้ต้องจัดการกับมันซึ่งเมื่อดูที่ปลอกคอแล้วก็พบว่ามันมีชื่อว่าชายนิ่งและเป็นแมวลูกสาวของนักสืบแบ็คที่เคยหายตัวไปด้วยเช่นกันเมื่อนักสืบแบ็คทราบเรื่องเขาก็โมโหเป็นอย่างมากที่ถูกใครก็ไม่รู้ปั่นหัวเล่นแต่รอยก็เชื่อว่าชายลึกลับคนนี้นี่แหละที่เป็นคนเดียวกับชายเร่ร่อนพวกเราได้ทำสิ่งผิดมหันต์ไปในคืนนั้นและจำเป็นต้องชดใช้ในคืนคริสต์มาสอีฟแต่นักสืบแบ็กก็ต้องการที่จะมั่นใจก่อนว่าไม่มีคนร้ายที่โยนแมวลงมาจากดาดฟ้าและสั่งให้รอยรีบขึ้นไปดูข้างบนส่วนเขากับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็มาสอบปากคำชายลึกลับเพิ่มเติมแต่ไม่ว่าจะถามอะไรชายลึกลับก็ไม่ยอมตอบเพราะเขาจะพูดแค่คำสารภาพเท่านั้นเหยื่อรายที่2ได้ถูกชายลึกลับจัดการบนดาดฟ้าและเมื่อพูดจบเสียงกรีดร้องของรอยก็ดังขึ้นและเขาก็ถูกจัดการเป็นรายต่อไปเมื่อพวกตำรวจเห็นท่าไม่ดีเลยย้ายชายลึกลับไปไว้ในห้องขังจากนั้นพวกเขาก็มาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปโทบี้และเจนจึงขับรถออกไปข้างนอกเพื่อหาหน่วยลาดตระเวนและตามมาเป็นกำลังเสริมแต่เมื่อไปถึงที่นั่นก็พบแค่รถสายตรวจที่จอดทิ้งเอาไว้เจนเลยพยายามจะวิทยุกลับไปที่สถานีแต่มันก็ถูกพายุบดบังสัญญาณจนหมดโทบี้เลยบอกให้เธอรออยู่บนรถส่วนเขาจะไปสำรวจที่บริเวณใกล้ๆกลับมาที่สถานีนักสืบแบกละพายได้มาถามชายลึกลับว่าแกต้องการอะไรกันแน่แต่คำตอบที่ได้มันกลับเป็นคำสารภาพว่าเขาจัดการเหยื่อรายที่3ได้ยังไงพายจึงรีบวิทยุไปหาโทบี้และเจนเพื่อเตือนให้ทั้งคู่ระวังตัวแต่มันก็ไม่มีเสียงของใครที่ตอบกลับมาเลยสักคนนักสืบแบ็คได้ตัดสินใจจัดการกับชายลึกลับไปให้รู้แล้วรู้รอดแต่ทว่ามันกลับหายตัวไปจากห้องขังซะอย่างนั้นพร้อมกับเสียงคำสารภาพที่ดังมาจากห้องใดสักห้องหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้โทบี้ถูกจัดการต่อหน้าต่อตาเจนด้วยความกลัวเธอจึงรีบกลับมายังสถานีและชนเข้ากับรถอีกคันที่จอดอยู่เธอบอกกับพวกเขาว่าโทบี้ไม่อยู่แล้วเขาถูกใครบางคนจัดการนักสืบแบ็คเลยบอกว่าเราห้ามฟังคำสารภาพของมันเพราะมันคือช่องทางเดียวที่มันจะเล่นงานเราได้เจนจึงโทษว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของนักสืบแบ็คถ้าวันนั้นเขาไม่สั่งให้เจ้าหน้าที่เค้นความจริงเรื่องราวแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นทั้งสามเลยตัดสินใจว่าจะหนีไปและค่อยจัดการกับทุกอย่างในตอนเช้าแต่เมื่อเจนขึ้นรถไปสตาร์ทเครื่องมันก็ไม่สามารถใช้การได้และอยู่ดีๆประตูทุกบานมันก็ถูกล็อกจนเธอหนีออกมาไม่ได้ไม่เพียงเท่านั้นคำสารภาพจากชายลึกลับก็ยังดังมาจากวิทยุของตำรวจซึ่งมันก็ทำให้เจนได้ยินมันเต็มสองหู นักสืบแบ็กจึงพยายามที่จะช่วยเธอแต่ด้วยกระจกรถที่กันกระสุนก็ทำให้ไม่สามารถช่วยเธอออกมาได้และเจนก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไปด้วยความโกรธพายเลยจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่กระสุนทุกนัดที่ยิงออกมามันก็ไร้ค่าและไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้นเองชายลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้นและจัดการกับพายไปพร้อมกับคำสารภาพที่ดังกึกก้องนักสืบแบ็กจึงรีบตามมาช่วยแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วและเท่ากับว่าเหลือเพียงแค่เขากับชายลึกลับแค่2คนเท่านั้นนักสืบแบ็กได้พยายามหนีออกไปข้างนอกและเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่ามันนำทางกลับมายังโรงพักที่เดิมนักสืบแบ็กจึงได้เผชิญหน้ากับชายลึกลับอีกครั้งและเป็นเขาเองที่ตัดสินใจสารภาพความจริงว่าวันนั้นเขาจับคนบริสุทธิ์มาลงโทษชายลึกลับเลยตอบกลับไปว่าเขาก็มีอะไรจะสารภาพเช่นกันคนร้ายที่ลักพาตัวลูกสาวของแกไปก็คือตัวเขาเองแกจับคนร้ายมาถูกคนแล้วทำเอานักสืบแบ็กถึงกับอึ้งและถามกลับไปว่าแล้วแกยังจะต้องการอะไรอีกชายลึกลับตอบก็เพื่อแก้แค้นยังไงล่ะนักสืบแบ็กที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเลยตัดสินใจลุกขึ้นวิ่งหนีเข้าไปในห้องทำงานของตัวเองซึ่งมันก็ทำให้เขาได้พบกับวิญญาณลูกสาวที่ปรากฏตัวขึ้นเขาจึงถามเธอว่าพ่อต้องจัดการกับมันยังไงลูกสาวเลยบอกว่าปีศาจจะอ่อนแอลงต่อเมื่อมีคนรู้ชื่อของมันพร้อมกับกระซิบบอกชื่อของปีศาจจนเมื่อชายลึกลับตามเข้ามานักสืบแบ็กก็พูดในทันทีว่าฉันรู้แล้วว่าแกชื่อว่าสแตนลีย์ซึ่งมันก็ทำให้ชายลึกลับถึงกับตะลึงก่อนที่นักสืบจะลั่นไกใส่มันและทำให้ชายลึกลับกระเด็นออกไปข้างนอกแต่ร่างของมันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยซะอย่างนั้นเมื่อถึงตอนเช้าเหตุการณ์ทุกอย่างก็สงบลงลูกสาวของแบ็กได้บอกลาพ่อเพราะเธอคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วซึ่งแบ็กก็เข้าใจและบอกลาเธอด้วยความยินดีก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างจะจบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือเมื่อหลายปีก่อนลูกสาวของนักสืบแบ็กได้หายตัวไปและชายเร่ร่อนก็คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ถูกนำตัวมาสอบปากคำแต่มันก็เลยเถิดจนทำให้ถึงแก่ชีวิตหลายปีต่อมาชายเร่ร่อนก็ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของชายลึกลับที่ไม่ระบุตัวตนมันเอาคืนตำรวจทั้งโรงพักพร้อมกับเฉลยว่าก็คือมันนี่แหละที่เป็นคนร้ายในวันนั้นและเหตุผลที่กลับมาก็เพื่อล้างแค้นให้สาแก่ใจหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 4.1 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 16% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ